วันนี้ถึงสวนทุเรียนนะครับฝนฝนกำลังตก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุเรียนที่ใช้กับโสมแดงกันไปดูเขากำลังตัด
อาทิตย์หนึ่งน่ะพ่นหนหนึ่ง
พอพ่นนี่ใบพับเนี่ยมันจะเขียวทันทีเลยอ่ะ ไปแล้วใบมันจะดึงออกมาใบยาวดีพอพอพ่นไปปั๊บนี่หัวมันจะยาวไงเอาลูกมันจะขยายออกมาโตไง
ประมาณสักกี่วันถึงจะเห็น
บ่ไม่กี่วันครับประมาณสิบกว่าวันก็รู้ผลแล้ว
มันเร็วขนาดนั้นเหรอพ่อ
เร็วเลยครับ ขยายพูมาเป่งๆเลยอ่ะ
เหรอ
อ่า พอตอนช่วงก็มันออกดอกไหมพอออกดอกพับผลไปปุ๊บเนี่ยมันจะติดดีไงพอออกดอกมาพับเนี่ยนะพอช่วงดอกบานพับผลเลยหัวมันจะเหนียวอ่ะ
ครับ อ๋อ
อ่ะมันเหนียว
แล้วใช้ผสมกับอย่างอื่นบ้างไหมพ่อ
สมคำแมลงแล้วดูว่ามันเขาบอกฉีดแล้วขวมันจะเหนียวเลยผมก็ลองดูว่ามันเหนียวไหม
อ๋อ แล้วมันเหนียวจริงไหมที่นี่
มันเหนียวจริงเหนียวจริง
<laughs>
แล้วดกติดดี
ครับ
มาธรรมดามันจะร่วงไงดอกมันจะต้องร่วงมั้ง
อืม
นี่มันไม่ร่วงอ่ะแล้วปกติผมไม่ต้องขีบมันร่วงเองมันอ่ะบางทีร่วงกับเกลี้ยงอ่ะออกแบบนี้เถอะหนอกดูออกแบบนี้ก็รวยแหลก
ปกติมันดกขนาดนี้ไหมพ่อ
ไม่ครับไม่ดกไม่ดก
เคยดกขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
เหรอ
ปีนี้ดก
ปีนี้ดก
ดก ลูกมันจะเขียว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเขียวอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เอาสีมันจะแห้งๆปลายน้ำมันจะแห้งอย่างเงี้ย เปลือกมันนี่จะ แห้งสีสิดๆนี่มันเขียวมัน แล้วว่ามันดีอ่ะ
พอใช้โสมแดงไปแล้วส่วนส่วนใหญ่มันเป็นยังไงครับ
อ่ะ ไม่เห็นมันติดดีอ่ะปีนี้ติดดีเขาลวงกันเกลี้ยงมันยังมีเลย
เหรอ
อ่าแต่ของผมไม่ไม่ลวงมันเหลืองดี
อ๋อถ้าฉีดโสมแดงไปนี่หนึ่งขั้วเหนียว
โคเหนียว
ลูกดก
ดก
แล้วมีใครมาดูสวนพ่อบ้างไหมเนี่ย
ก็มันเขาก็มีคนมาขโมยดูอยู่เลย
<laughs> แอบดูนะ
<laughs> แอบดู
ขโมยดูไม่เป็นไรนะแต่อย่าขโมยทุเรียนนะ
แอบดู อ่ะทุเรียนก็ไม่ขโมยก็มาดูมัน
<laughs> ถ้าขโมยทุเรียนเดี๋ยวได้เรื่องพ่อ
ลูกมันติดดีไหมอะไรไหมเนี่ยเนี่ยพอตัดลูกแล้วเนี่ยใช้โสมแดงได้แล้วไปหาใช้ยาเนี่ยพ่นโสมแดงเนี่ยพ่นปะ
พ่นไปเลย
พ่นไปใบมันอ่อนให้รัดอ่อน
รัดอ่อนสองรอบ
สองสองสองครั้ง
ระยะต้องช่วงใช้ช่วงใช้สารหลังจากรัดอ่อนสองรอบ
สองรอบ
ครับผมแล้วต้องทิ้งประมาณนานไหมครับ
ไม่นาน
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเราก็ใช้โสมแดงสวยแล้ว
อ๋อก็เฉลี่ยแล้วก็โสมแดงอาทิตย์ละครั้ง
อ่า
อ๋อ
งอก
อ๋อนี่ทุเรียนส่งนอกนะครับ
งอกผิวมันจะเขียว
โอ้เจ็บ ผิวมันดีใช่ไหมครับอายาโอ้ย
ดี เขียว
อ๋อมันก็ยังเขียวอยู่นะ
เขียวอยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่ส่งประเทศอะไร
ไป อะไรไต้หวันไปจีนไป เนี่ย
หนักมากเลยครับ อยากลองทุเรียนไหม
มหาลัยรถทัวร์ผ่านหน้า
แล้วเดี๋ยวผมผมผมไปช่วยมาครับครับ